Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ มาจิคลีนแอคทีฟ เอ ไอ เอส ห้าจี ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
กลับมาแล้วนะครับในรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand นะครับคุณออยได้เลือกมาสองท่านแล้วนะฮะวิธีการเล่นง่ายๆมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลัง
ค่ะ
อาจจะขึ้นชื่อเล่นและชื่อจริงหรือชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลคุณต้องตอบให้หมดเท่าที่ขึ้นมานะครับมีเวลา
ค่ะ
เก้าสิบ วินาที ชื่อหนึ่งที่ตอบถูกได้ สองพัน บาทแต่เมื่อถึงสิบชื่อเมื่อไหร่รับไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับซุปตาเต็มสิบเข้าที่เชิญครับ ทั้งสองท่านนั่งเลยครับ คุณนั่งนะฮะ
ลุยลูก
รู้ครับ
สื่อสารมองสองคนนี้นาฬิกาจะอยู่ริมจอนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเคาน์ดาวน์ไปเรื่อยๆพร้อมเตรียมตัวเริ่มครับ
สงกรานต์พี่สงกรานต์
แฟนแฟนเก่าสงกรานต์
แอปทักษะออน
ดี
อ่า
ติ๊กอะไรติ๊กอะไรเฮ้ย
ที่เดินป่าเดินชีโร่ไม่ใช่เดินป่า ที่เดินป่า
อ้าว พูดติ๊กไม่ได้ครับ
โอเค
เอ่อสไปซ์ฮอร์โมนก้าวสุภัสราครับ
เสียมาอย่างงี้มันเสียมาแฟนเก่าพี่มาชา
เกิดไม่ทัน เกิดไม่ทัน
แฟนเก่าพี่มาชา
ไม่รู้จัก
ข้ามไป
ข้าม
ข้าม
โอเคเป็นพิธีกรเอ่อผู้หญิงรั่วๆหน่อยรั่วๆหน่อย รั่วๆ
เป็กย่าสิเป็กสีธัญญาใช่ใช่เป็กอะไรคะเป็กกี้
นี่เป็กอะไร เออ
สีธัญญา
เออ
อ่าเป็กกี้ศรีธัญญาได้
นักฟุตบอล
อ๋อนักฟุตบอลลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอเคเตะบอลอ่ะใครอ่ะ
อ่า
ชื่อชื่อชื่อเหมือน iPhone อีเวนเจ้าของ iPhone ชื่อสตีเฟนเออแล้วก็อะไรสตีเฟนโลปาไม่ใช่
อีกอีกคนหนึ่ง
เวลาเราไม่ใช่พกของหายเราอะไรแล้วก็อึแล้วก็ตดไม่ใช่
ของหาย เฮ้ย
ข้ามข้ามข้ามโอ้ยไม่รู้จัก
พูดว่าข้ามสิข้ามไปแล้ว
เป็นพิธีกรผู้หญิงช่องสามเอ่อ A B และอะไร
ซีสิวัตร
เออ
ไม่ใช่ใคร
ไม่
C I ผู้หญิง
ซีข้ามข้ามข้าม
ข้ามครับข้าม
อ๋อที่เหยียบดวงจันทร์
หมดเวลา อ่ะเรามาไล่ชื่อกันครับคุณออยครับ
ยากนะ
มีหลายคนมันยากอยู่เหมือนกันได้แอปทักษะออนเชิญทางนี้ฮะทุกท่านมายืนตรงนี้เลย มีคุณแอปทักษะออนที่ได้ไป มีไปพูดติ๊กก็เลยไม่ได้เจษฎาพรผลดีนะฮะน้องก้าวได้ไปนะครับคุณเป็กกี้ศรีธัญญาได้ไปสตีเวนเจอราร์ดครับข้ามไปนะฮะไม่ได้เหมือนกันนะครับซีฉัตรปวี นะครับแล้วก็หมดเวลาไปก่อนที่คุณจะตอบว่านิวอาร์มสตรอง ใครนิวอาร์มสตรอง
ที่ไปเหยียบดวงจันทร์
ใช
ที่ไปเหยีย่บดวงจันทร์นะครับผมวันนี้ได้ไปแค่สามชื่อรับกลับบ้าน
เกิดพุ่มพวงขึ้นมา
หกพัน บาท และวันนี้ขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมสมัครเข้ามาและปาร์ตี้กับพวกเรานะครับเพราะว่าครั้งหน้าเรามีนัดกันวันเสาร์นะกับ Hollywood Game Night Thailand รูปแบบใหม่จะมันขนาดไหนซุปตามาเยอะแยะมากมายพบกันเสาร์หน้า Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปากซิสเทมมาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอสนมข้นหวานตราพาเลส เอ ไอ เอส ห้า จี Advice แหล่งรวมไอที